มาจ้าหิบมาหิบมาบัดเทอนี้มากินข้าวนำอีนางเด้อ นี่ ชิมเบิ่งก่อน รสชาติเป็นแนวใด อืม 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 ถั่วงอก หมู่เพาะพี่น้อง เขาแบ่งมาให้ อืม ขนมจีน เพิ่นต้มมาใหม่คือกัน มีของเก่าแล้วก็ของใหม่ อืม หยอดน้ำปลา ปลาเป็นแซ่บอีหลีเด้ ขนมจีนใส่น้ำปลา ไผเห็นปลาแซลมอนอีนางแหน่ อืม อืม ปูอัด อืม เห็นถั่วงอกแล้วนึกนึกฮอดก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ แล่นเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกมันม่วนอีหลีเด้อพี่น้อง ม่วน อันที่ม่วนนี่คือ มันเห็นเงิน ชิ้นเนื้อ อืม <laughs> พ่อใหญ่ อืม อืม หอยแมลงภู่ ซื้อแบบแช่แข็งมา น้อยๆหนึ่ง ยี่สิบสองคน ตอนแรกว่าสิเอากุ้งมานำ เบิ่งราคาแล้วโอ้โอ้โอ้ เอาไว้ก่อนวะ หลายโพดเดี๋ยวกินบ่เบิด อยากกินอยู่ อยากกินกุ้งกับปลาหมึก แพงโพดพี่น้อง ขนาดเป็นแบบแช่แข็งเด้บ่แม่นแบบสดเด้อ เป็นแบบสดนั่นแหละแต่ว่าเป็นแบบแช่แข็งมา บ่ไหว อยากกินอยู่แต่ว่า เอาไว้ซะก่อน <laughs> หลับหูหลับตาซื้อบ่ได้ดอก อืม ช่วงนี้เงินบ่ขึ้นเลยพี่น้อง เงินบาทน่ะ แข็งโตคักแต่ว่าทองขึ้นอ้าวขึ้นเอา ทองตอนนี้เหลือเท่าไหร่บาทสี่หมื่นกว่าแล้ว แต่ค่าเงินบาทอยู่ที่ สองจุดเก้า โอ้ย โอนเงินกลับบ้านทีหนึ่ง เมื่อยใจ อืม แต่อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้พี่น้อง ขนาดว่าทุกมื้อนี้นางแล่นเฮ็ดงาน บ่วายไปหางานเพิ่มอีก เออ ป๊าดเผ็ด ไปหางานเพิ่มเฮ็ดหยัง แต่ละมื้อแต่ละเดือนนี่อีนางย้านแต่เงินบ่พอใช้ ย้านบ่พอค่าใช้จ่ายทั้งที่นี่แล้วก็ที่ไทย เพราะว่า อีนางจะเป็นคนที่แบบว่า อีนางจะคิดตลอดว่าตอนเนี้ยมีงานเฮ็ด แต่ถ้าเกิดวันข้างหน้าบ่มีงานเฮ็ดหรืองานน้อยลงจั่งซี้ มันสิพอค่า ค่าใช้จ่ายของอีนางบ่จั่งซี้นะ ถ้าถามว่าอีนางมีงานน้อยลงหรือบ่ได้เฮ็ดงาน พ่อใหญ่เพิ่นให้บ่เพิ่นจ่ายบ่เพิ่นก็จ่ายนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็จ่ายได้อยู่แต่ว่าอยากหาเองมากกว่าน่ะนะ อืม อื้อหือ <laughs> พ่อใหญ่ <laughs> แล้วมักมาหยอกอีนาง อืม สีปากซีดเหรอ อืม แซ่บ อืม แต่ว่างานแต่ละงานที่อีนางเฮ็ดน่ะ อีนางอยู่นอร์เวย์มานี่สี่ปี เฮ็ดงานมาสามปี แต่ละงานอีนางหางานเองเดะ ผ่านงานมาเนี่ย เจ็ดแปดงานแล้ว บ่แม่นว่าอีนางเฮ็ดงานบ่ทนเดะ แต่ว่า แต่ละที่อีนางก็เป็นแค่พนักงานพาร์ท พาร์ตไทม์จั่งซี้เนาะ แล้วก็แต่ละที่มันก็มีเหตุการณ์เหตุให้ต้องออก อย่างที่แรกน่ะ อีนางเฮ็ดงานทำความสะอาดแคมปิงแม่นบ่ อยู่กุนแคมปิงพู้นน่ะ อยู่ อั่น บ้านพักตากอากาศของอีนางกับพ่อใหญ่อยู่อะน่ะ แถวนั้นน่ะ สาเหตุที่ออกก็มันไกลบ้าน แล้วตอนนั้นอีนางก็จะต้องกลับมาเรียนภาษาอยู่อีกเมืองหนึ่งจั่งซี้นะ ก็บ่ได้ไปเฮ็ดให้เขาตลอดเพราะว่ามันไกล ขับรถน่ะสามสี่ชั่วโมงพู้น ได้ ได้ไปเฮ็ดแค่ช่วงหน้าร้อนสองเดือนครึ่ง ส่วนที่ที่สอง ที่ที่สาม ที่ที่ ที่ที่สี่ อยู่ อยู่เมือง อยู่อีกเมืองหนึ่ง อยู่ตรงบ้านเก่า อีนางย้ายบ้านก็เลยต้องได้ออกจากงานซุมนั้น ก็ย้ายบ้านมาอยู่นี่ ซุมื้อนี้ก็เฮ็ดงานอยู่ สองที่ที่เฮ็ดก็ยังเฮ็ดอยู่ อืม อืมลูกชิ้น สุดยอดเลย อืม อิ่มแล้วพี่น้อง อืม อยากได้ลิปอันนั้นเด้เนาะ ลิปอัน ลิปที่กินแล้วบ่ลอกเห็นไหม บ่มี อืม ถั่ว เออพอละอืม ไปแล้วจ้าแล้วพ้อกันใหม่